ก่อตั้งเมื่อปีพศ 2559 จากสถานการณ์การแพร่ระบาดยาเสพติดในเด็กและเยาวชน เราจึงรวบรวมเยาวชนที่มีความสนใจและอยากมีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหา โดยน้อมนำโครงการ To Be Number One มาเป็นแนวทางนะคะ ในปัจจุบันนะคะ รวมเป็นระยะเวลา 8 ปีแล้วค่ะ
8 ปี
ใช่ค่ะ ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด 722 คน คิดเป็น90%เลยเนาะ
ฮะ90%
ค่ะ ชมรมของเรานะคะตั้งอยู่ที่ศาลา SML 7/1 หมู่ 4 บ้านคอชะอมตำบลสีทองอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองนะคะ ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลสีทองสามารถติดต่อประสานงานได้ง่าย และสะดวกสบายต่อการเข้าถึงการบริการของสมาชิกด้วยค่ะ
สุดยอดเลยค่ะ
ค่ะ เรามีแผนการปฏิบัติงานที่สอดคล้องตามยุทธศาสตร์หลักของโครงการ To Be Number One ซึ่งแต่ละกิจกรรมนะคะ มีทั้งวัตถุประสงค์ ระยะเวลา เป้าหมายงบประมาณ และผู้จัดทำที่ชัดเจนดำเนินงานภายใต้องค์ประกอบ 3 ก 3 ย
ว้าวว้าวสามกอสามยอสามกอสามยอนั่นดีจริงหนอนั่นดีจริงเอ่ยสามกอสามยอนั่นดีจริงหนอนั่นดีจริงเอ่ยช่วยแก้ปัญหาเรื่องยาเสพติดช่วยแก้ปัญหาเรื่องยาเสพติดเยาวชนดวงคิดยาเสพติดสิ้นเอ่ย
ค่ะเรามาเริ่มกันที่กอที่1ดีกว่านะคะนั่นก็คือกกรรมการคณะกรรมการชมรมนะคะมาจากการเลือกตั้ง มีโครงสร้างการทำงานที่ชัดเจน ประกอบด้วยประธานรองประธานเลขาเหรัญญิกนะคะ แบ่งการทำงานเป็น 5 ฝ่ายเลยนะคะ คือฝ่ายกองทุนฝ่ายกิจกรรมฝ่ายประชาสัมพันธ์ฝ่ายรับรายงานร้องทุกข์และฝ่ายสอดส่องดูแลค่ะ ชมรมของเรามีระเบียบการบริหารจัดการชมรมที่ชัดเจน มีการประชุมอย่างต่อเนื่องอย่างน้อยเดือนละ1ครั้งนะคะ มีวาระการดำรงตำแหน่งตั้ง 2 ปีเลยค่ะ โดยมีท่านนายอำเภอแสวงหา ท่านพัฒนาการอำเภอ ท่านสาธารณสุขอำเภอ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสีทอง ท่านรองนายก กำนัน และผู้ใหญ่ในเขตพื้นที่ที่ให้การสนับสนุนและเป็นที่ปรึกษาค่ะ
กอที่2กกองทุนเราได้ดำเนินการจัดหาเงินทุนมาหมุนเวียนภายในชมรม To Be Number ของเรา โดยเรามีการบัญชีเงินฝากกับธนาคารกรุงไทย การถอนเงินต้องผ่านความเห็นชอบในที่ประชุมโดยมีกับการเบิกจ่าย2 ใน 3 ซึ่งเป็นตามระเบียบของชมรมสามารถตรวจสอบได้4แหล่งที่มานั่นก็คือ 1. การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของชมรมได้แก่มาลัยดอกไม้สดตะกร้าหวายถาดรองบาตรพระผักปลอดสารพิษและการจำหน่ายขายรีไซเคิลจากโครงการให้ขยะ 2. การสนับสนุนจากภาคส่วนราชการ 3. การบริจาคของผู้ใหญ่ใจดี 4. เงินรางวัลจากการประกวดชมรม To Be Number One ระดับจังหวัดค่ะ
สุดยอด
สุดยอด ใช่แล้วใช่แล้วและในขณะนี้เรามีเงินอยู่ในบัญชีสิ้น 20,000 บาทค่ะ
กอที่3กองกิจกรรมสมาชิกชมรม To Be Number One ได้ดำเนินกิจกรรมอย่างหลากหลายภายใต้ยุทธศาสตร์3ยุทธศาสตร์
ว้าวว้าว
ว้าวว้าวว้าว
ยุทธศาสตร์ที่1การรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเรามีกิจกรรมเด่นคือกีฬาต้านยาเสพติดเข้าร่วมกิจกรรม To Be Number One จังหวัดอ่างทองกิจกรรมปลูกต้นไม้คนละ แวดล้อม
ว้าวไม่ร้อนโลกร้อน
และกิจกรรมบัตรต้านยาเสพติดเพื่อเป็นการปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสให้กับสมาชิกผ่านกระบวนการทำกิจกรรมเชิงบวกและสร้างสรรค์ นอกจากนี้เรายังได้มีการจัดรายการวิทยุเสียงตามสายห่างไกลยาเสพติดเพื่อประชาสัมพันธ์โครงการข่าวสารความเคลื่อนไหวให้แก่สมาชิก และเราได้มีการร่วมเดินรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติดโลกทุกวันที่ 26 มิถุนายนของทุกปีด้วยค่ะ
เยี่ยมไปเลย
อยากไปเลย
ผลจากการจัดกิจกรรมเราพบว่าสมาชิกมีความพึงพอใจดีมาก สามารถสร้างกระแสให้เยาวชนในชุมชนมาสมัครเข้าชมรม และหันมาสนใจกิจกรรมที่สร้างสรรค์มากขึ้น ปรับเปลี่ยนค่านิยมและพฤติกรรม ไม่ให้สมาชิกไปข้องเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะ
เอามาต่อกันเลยค่ะสำหรับยุทธศาสตร์ที่2นะคะ การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางด้านจิตใจให้แก่เยาวชน ชมรม TO BE NUMBER ของเราได้มีการอบรมเพิ่มทักษะทางด้านจิตใจให้แก่เยาวชน เรามีโครงการใครติดยายกมือขึ้น เรามีกระบวนการการคัดกรองเยาวชนกลุ่มเสี่ยงระหว่างสอดส่องดูแลพบเพื่อนติดยานะคะ หรือมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ให้รายงานต่อคณะกรรมการของชมรม ซึ่งจะให้ความร่วมมือช่วยเหลือ และชักชวนเข้าสู่โครงการใครติดยายกมือขึ้นโดยความสมัครใจเลิกเสพยา จากนั้นจะส่งเข้ารับการบำบัดที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลและค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจังหวัดอ่างทอง และเรายังมีกิจกรรมดีๆอีกหลายอย่างเลยค่ะ เช่น กิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ กิจกรรมสืบสานวัฒนธรรมประเพณี รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ และโครงการภูมิคุ้มกันครอบครัวอบอุ่นค่ะ เพื่อเพิ่มทักษะด้านจิตใจให้แก่เยาวชนอีกด้วยค่ะ
ชมรมของเราสนับสนุนการใช้เวลาให้เกิดประโยชน์โดยมีกิจกรรมเด่นนั่นคือจักสานตะกร้าด้วยหวายและไม้ไผ่การร้อยมาลัยดอกไม้สด การเล่นดนตรีไทย กิจกรรมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งช่วยสมาชิกในชมรมเรารู้จักการปฏิเสธและหลีกเลี่ยงสิ่งที่เป็นอบายมุขรู้จักการใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ค่ะ
สำหรับยุทธศาสตร์ที่3นะคะคือการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ชมรมของเราได้มีการสร้างพัฒนาพร้อมทั้งขยายเครือข่ายความร่วมมือ ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยเราได้พัฒนาช่องทางติดต่อสื่อสารกับสมาชิกผ่านทาง LINE Facebook เพื่อให้ได้รับข้อมูลข่าวสารอย่างต่อเนื่อง